หลุดข้อมูลรถยนต์แฮชแบ็กไฟฟ้าจาก BYD รุ่นใหม่ในตระกูล Ocean Series จาก MIIT ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง neotech thailand ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกันสำหรับ EP นี้นะครับ ทาง neotech thailand จะพาทุกคนมารู้จักกับรถยนต์ไฟฟ้าอีกหนึ่งรุ่น จากค่าย BYD กันอีกแล้วนะครับ โดยทาง Chinese Ministry of Industry and Information Technology หรือว่า MIIT ก็ได้เผยข้อมูลบางอย่างนะครับ เกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่จาก BYD โดยเป็นรถยนต์ไฟฟ้าล้วนภายใต้ซีรีส์ Ocean ซึ่งมีการกำกับป้ายชื่อว่า Seal 06 GT Seal Mini และ Seal 05 EV ซึ่งก็มีสื่อคาดการณ์นะครับว่าจะใช้ชื่อว่า byd Seal X ซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับ byd Seal จะมีรุ่นย่อยอยู่หลายรุ่นด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น byd Seal 06 byd Seal EV byd Seal DMI และ byd Seal U หรือ BYD Song Plus นะครับสำหรับขนาดและมิติตัวถังโดยรวมของ byd Seal รุ่นใหม่นะครับ ที่สื่อเรียกกันว่า byd Seal X จะมีขนาดความยาว 4,630 มิลลิเมตรนะครับ กว้าง 1,880 มิลลิเมตรและสูง 1,490 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ 2,820 มิลลิเมตร ซึ่งจะใช้ล้ออลลอยขนาด 18 นิ้ว ดีไซน์ภาพรวมนะครับ ก็จะมีความคล้ายกับ byd Seal 06 ที่มีการเผยภาพไปก่อนหน้านี้นะครับ ในช่วง 3 เดือนก่อน หรือแม้กระทั่งคล้ายกับไฟหน้าของ BYD Ocean M นะครับ ซึ่งเป็นรถยนต์คอนเซปต์ที่ได้นำมาโชว์ตัวในงานปักกิ่งออโต้โชว์รวมถึงมีการออกแบบช่องดักอากาศขนาดใหญ่ และดีไซน์ช่องดักอากาศด้านข้างนะครับ เป็นรูปตัว L คว่ำประดับโลโก้ BYD ไว้ที่ใต้ฝากระโปรงหน้า รวมถึงชุดไฟท้ายนะครับ ก็มีความคล้ายกับ BYD Ocean M เป็นอย่างมาก แต่จะมีการปรับสปอยเลอร์หลังนะครับ ให้มีความมินิมอลมากกว่าเดิม ส่วนสเปคภายในห้องโดยสารนะครับ ทาง MIIT ยังไม่ได้เปิดเผยข้อมูลออกมานะครับ และด้านขุมพลังและสมรรถนะสำหรับ byd Seal X จะมีทั้งมอเตอร์เดี่ยวที่มีพละกำลังสูงสุด 160 กิโลวัตต์ หรือ 214 แรงม้านะครับ และมีรุ่นมอเตอร์คู่ที่ให้พละกำลังรวม 310 กิโลวัตต์ หรือ 415 แรงม้า ซึ่งจะสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ที่ 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งรุ่นนี้นะครับก็อาจจะมาจาก BYD Ocean M Concept ที่มีการปรับแต่งหน้าตาให้เรียบร้อยมากขึ้น หรือเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook neotech thailand กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด No way ในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกัน NEOTECH Thailand อย่าลืมวันนี้